ทำไปสิ
<chuckles>
อ๋อเหรอ เดี๋ยวเข้าวิดีโอ เธอเช็คก่อนนะก่อนจะส่งเธอเช็คก่อนนะเดี๋ยวเสียงฉันเข้า
อันนี้รายการสดค่ะ <chuckles> รายการสด <chuckles> สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินบุฟเฟ่หอยนางรมอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ เป็นช่วงกินหอย อันนี้คือเปลือกหอยนะคะ เรากินเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปถ่าย ดูค่ะ อันนี้คือเปลือกหอย อยู่รอบๆภูเขา ฝั่งนู้นเป็นทะเลค่ะ เปลือกหอยเยอะเลยค่ะ ฝั่งนี้เป็นทะเล เป็นหอยที่เอาจากขึ้นมาจากทะเลสดๆเลยค่ะ ลูกค้าเยอะมาก รถนี่จอดเต็มเลยค่ะ กินหัวหนึ่งก็ประมาณ เท่าไหร่ล่ะ 1,000 กว่าเองค่ะ ไม่ถึงพันเนาะ เท่าไหร่นะ
อะไรนะ
หอย
คนละ 2,500 เยน
นี่
หัวละ 2,500 เยน
2,500เท่า
คิดเป็นเงินไทยก็ 500 6 7 750 บาท 750 บาทที่เป็นเงินไทย
กินได้4 ชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้เรทเงินมัน 25 บาทอะเนาะ 4 ชั่วโมง
นี่กิน
เที่ยงถึงบ่าย 4เรามากินเที่ยงถึงบ่าย 4
โอเคค่ะ ดูสิคะ
ดูบรรยากาศ
บรรยากาศ
ควันขโมง
ควันขโมงโฉงเลย อันนี้คือเปลือกหอยที่เขากินเสร็จแล้ว
อ่า
เขาต่อไปเขาเอาไปทำปูนเหรอ เป็นแคลเซียมแล้วเนี่ย
แคลเซียม
ไฟจะไหม้ป่าแล้วเนี่ย
<laughs>
<chuckles> โอเค จบแค่นี้นะคะ